น้องหยก 112 ทำชีวิตไม่ปกติ รู้อยู่แล้วโตไปไม่เหมือนคนอื่น 112 ทำชีวิตไม่ปกติ 112 ทำชีวิตไม่ปกติ น้องหยก โดนคุณครูและเพื่อนไล่ลงรถ รู้อยู่แล้วโตไปไม่เหมือนคนอื่น หลังโดนครูและนักเรียนเตรียมพัฒนาได้ไล่ลงจากรถทัวร์ไปค่ายภาษาจีนเมื่อวันก่อน เพราะไม่ได้จ่ายค่าเทอมและไม่ได้เป็นนักเรียน วันนี้หยกยังโทษม.112 เหมือนเดิม รู้อยู่ว่ามีคนสะใจสมควรแล้ว แต่ยืนยันจะเคลื่อนไหวทางนี้ รู้ตัวว่าจะโตไม่เหมือนเด็กคนอื่น อยากรู้ว่าโรงเรียนไหนมีครูแบบไหน โดยเมื่อเช้าวันที่ 31 สิงหาคม น้องหยกไปยังโรงเรียนเพื่อไปค่ายเรียนภาษาจีน จังหวัดนครปฐม แต่คุณครูไม่ให้ไป ไม่ได้เป็นนักเรียนและคืนค่าเทอมไปแล้ว ต่อมาเพื่อนนักเรียนจึงช่วยกันอุ้มตัวหยกลงมา น้องหยกนั่งขวางรถบัส เพื่อนนักเรียนจึงอุ้มออกไปอีกครั้ง รถบัสเปลี่ยนเส้นทางไปออกด้านหลัง หยกจึงนอนขวางล้อรถ เกิดการชุลมุน สุดท้ายถอยเข้าโรงเรียนแล้วออกประตูหน้าแทน ภายหลังน้องหยกโพสต์ข้อความน้อยใจครูและนักเรียนระบุว่า รู้สึกตกใจหน้าเสียกับสถานการณ์ พยายามยิ้ม ตกใจที่ครูให้เพื่อนเข้ามามีส่วนร่วมกับเรื่องนี้ และให้เพื่อนๆเข้ามาเป็นคนออกหน้า รวมถึงใช้วิธีให้เพื่อนๆทำอะไรแบบนี้ ซึ่งบทเรียนนี้จะไม่ลืม ล่าสุด เฟซบุ๊กส่วนตัวน้องหยกโพสต์ข้อความเมื่อวันที่ 2 กันยายนระบุว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายต่างๆนานา ตั้งแต่เกิดเรื่องนี้กับหนูนะคะ และหลายความคิดเห็นที่สะใจและคิดว่าสมควรแล้ว ที่เรื่องนี้เกิดขึ้นกับหนู หนูก็อ่านและพยายามฟังหลายๆคน พี่ๆบางคนพูดว่าสมควรแล้ว เพราะสิ่งที่หนูทำไม่เหมาะสม หนูยังขอยืนยัน สู้ต่อ สู้ไปบนหนทางนี้ เพราะว่าหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้ว ประวัติศาสตร์จะเขียนถึงการกระทำของโรงเรียนว่ายังไง และมีการตกผลึกชะตากรรมของคนที่ต้องโทษ 112 ในช่วงเวลานี้อย่างไร ตัดสินใจต่อสู้กับโรงเรียน เพราะหนูเห็นว่าโรงเรียนทำไม่ถูก ไม่ทำสิ่งที่สมควรทำ และละเว้นการกระทำ ใช้วิธีอื่นซึ่งไม่ใช่วิธีที่ทำอย่างเปิดเผย ในที่แจ้งกับหนู หนูก็พอทราบอยู่แล้วว่าชีวิตการเติบโตของหนูจะไม่เหมือนเด็กคนอื่น 112 ไม่ทำให้ชีวิตใครเป็นคนปกติแล้ว สังคมนี้มีปัญหา โรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเยาวชน หนูก็อยากจะให้เป็นที่ประจักษ์เหมือนกันว่าโรงเรียนที่หนูต่อสู้อยู่เป็นสถานที่แบบไหน ที่ครูแบบไหน หนูยังยืนยันว่าโรงเรียนไม่เคยแจ้งอะไรหนูเรื่องการคืนเงิน ก็โอนเงินมาแบบเงียบๆ ไม่เคยให้หนูมีส่วนร่วมหรือปกป้องสิทธิของตัวเอง ไม่เคยรับฟังหนู หนูเชื่อด้วยว่าโรงเรียนทำแบบนี้หนูก็ทำได้แบบนี้กับเด็กคนอื่นได้